ฮัลโหลสบายดีเนาะบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเด้อบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเป็นมื้อสุดท้ายของบุญออกพรรษาปวารณาเนาะพี่น้องเด้อนั่นแหละ ช่วงหว่าง2-3ชั่วโมงหลังหั้นเราไป เบิ่งช่วงเรือพี่น้องช่วงเรือที่แคมป์คลองหั้นแหละพี่น้องไปเบิ่งช่วงเรือเนาะเรากลับอีกแล้วพี่น้องบัดนี้เราตัดอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ เรามาแล้วเด้อพี่น้องกลับมาแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้นะกลับมาอีกเป็นทรงใหม่ หล่อกว่าเก่าพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเนาะ ทรงใหม่สไตล์ใหม่หล่อกว่าเก่า พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ เราจะเลาะตอนสิเป็นเว้นนี่พี่น้อง เราจะเลาะตอนเป็นเว้นนี่เนาะ คันมันค่ำแล้วเราสิบ่เลาะพี่น้องเพราะว่ามันส่ำค่ำแล้วมันคนหลายแรงพี่น้องแม่น แต่ว่ามันคนหลายแล้วยุ่งยากพี่น้อง อันนี้เราจะย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง พู้นแหละไปพู้นแหละพี่น้องย่างจนออก ปากป่าสักเนาะพี่น้องเนาะ ย่างจนฮอดปากป่าสักพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันว่า ปีนี้เนาะเป็นจั่งใดคนหลายบ่แม่นเนาะคนสิหลายหรือบ่หลายพี่น้องพู้นย่างไปพู้นแหละพี่น้อง ไกลโพดเนาะย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือข้าวหลามปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อแม่น ข้าวหลามปิ้งไก่เด้อพี่น้องฝากนั้น ทุกบุญทุกงาน ทุกเทศกาลพี่น้องต้องมีนะพี่น้องเนาะ จะเป็นแบบข้าวหลามปิ้งไก่บ่พี่น้องบ่แม่นปิ้งไก่เซโนเนาะบ่รู้คือกันเนาะว่าปิ้งไก่ข้าวหลามปิ้งไก่แม่นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะว่า เข้าไปพู้นเข้าไปโซนอันนั้นคนจะหลายบ่จะน้อยบ่เนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ ฟากนั้นนี่น่าจะแม่น คนย่างกลับพี่น้องหลังจากไปซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ น่าจะแม่นคนย่างกลับหลายกว่าเนาะข้างนั้นเนาะเพราะว่ารถส่วนหลายเพิ่นฝากไว้อยู่ด้านนั้นพี่น้องเพิ่นตันหมดเนาะ ตันหมดแม่นเพิ่นตันหมดทุกอย่างเนาะ ตอนแลงนี่คนน่าจะหลายพี่น้องเด้อตอนแลงนี่เนาะ ตอนแลงนี่โอ้คนนี่คือ แบบว่า คือสิหลายแรงพี่น้องตอนแลงหั้นน่ะ แม่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะบรรยากาศสองฟากฝั่งพี่น้องฝั่งนั้นขายข้าวหลามปิ้งไก่เด้อพี่น้องฝั่งนั้น ย่างไปฝั่งนั้นบ่พี่น้อง ฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะย่างไปฝั่งนั้นเนาะย่างไปฝั่งข้าวหลามปิ้งไก่พุ่นเนาะพี่น้อง คือว่าเป็นตาน่าแซ่บเนาะเบิ่งข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะแม่น เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนาะ ก็จะเป็นช่วงแบบขายน้ำบ่พี่น้อง ขายน้ำขายหยังต่างๆเนาะแม่น อ๋อปลาหมึกก็มีพี่น้องปลาหมึกเนาะปลาหมึกก็มีเนาะ ครบสุดพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เบิ่ง บรรยากาศนำกันพี่น้องด้านนั้นพี่น้องจะเป็นจั่งใดพี่น้องคือว่าเป็นตาม่วนเนาะแม่นเบิ่งทรงคือว่าสิเป็นตาม่วนหลายเนาะ แม่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ โอ้เป็นตาม่วนพี่น้องตึมๆๆๆเป็นตาม่วนเนาะเสียงเพลงตาม่วนเนาะ แม่น ย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศสดๆร้อนๆกันเลยพี่น้อง อันนั้นคือธนาคาร การค้าต่างประเทศลาวพี่น้องเนาะ ธนาคารการค้าต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องแม่น หยุดพี่น้องปื๊ ย่างก็จะสุดพี่น้องเนาะย่างไปเนาะ โอ้โซนนี้เป็นโซนขายข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องมีครบสุดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มีครบสุดเลย เป็นข้าวหลามปิ้งไก่บนโอ้ธนาคารพี่น้องการค้าต่างประเทศลาวเนาะ โอ้พี่น้องเฮ้อ หลายพี่น้องคนหลายพี่น้อง คนหลายพี่น้องหลายพี่น้องโอ้ โยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเด้อ
โดยลูกค้าเซ็นรับของรางวัล
เซ็นรับของรางวัลด้าน
ด้านนี้เจ้าโดยลูกค้าเซ็นรับของรางวัล
กิจกรรมเซ็นรับของรางวัลเลยเจ้า เนาะที่เต็มที่เมื่อกี้เนาะใครกับที่บ่ทัน
เขามาด้านหน้านี่ คนแฮงหลายพี่น้องเด้อ บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องปัจจุบันนี้5 โมงกว่าๆพี่น้องเนาะ5 โมงกว่าๆแล้วเนาะ เขาถ่ายส่งไปเว้นให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ำๆก็สิบ่ได้มาแม่นๆพี่น้องเพราะมันค่ำมันมืดหลายก็บ่ได้พี่น้องเนาะบ่ได้เนาะ แม่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะบรรยากาศสองฟากฝั่งเป็นจั่งใดเนาะ โอ้
ค่อยดีนะ
โอ้คนหลายพี่น้องเข้ามาหน้านี่
ลูกค้าก็เอานะคุณโน่ตู้เดโน่คุณโน่
คนแฮงหลายเนาะ เข้ามาหน้าเนาะ
ถ่ายรูปปากงามเปิดแฟลชก็ได้อีกโอ้อยากได้ด้วย
จะเป็นผู้เล็กผู้น้อยนะพี่น้อง กลุ่มบริษัทเราโทรคมพี่น้อง แม่น ย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเด้อบรรยากาศด้านนั้นสิเป็นจั่งใดเนาะ
โดยส่งมาร่ำรวย ซื้อไปได้ขายกันมันเอาน้ำดื่มไปแล้วเนี่ยเอาน้ำดื่มไปแล้วเนี่ย เอาน้ำดื่มเอาน้ำดื่ม
ย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันป๊าดควันพี่น้องควันเนี่ยปิ้งบ่พี่น้อง
น้ำดื่มลาวมือ บอกเลยว่าบริขายซื้อกับได้อีกแถมอย่างเดียว
<laughs> ปิ้งไก่ปิ้งเป็ดบ่เนาะ น่าจะแม่นพี่น้องเด้อปลาปิ้งปลาหมึกปิ้งหยังก็มีพี่น้องเนาะ ครบสุดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่โซนนี้ก็เป็นอาหารการกินก็ครบสุดเนาะเป็นปิ้งเป็นจี้หยังครบสุดพี่น้องเครื่องลิ้นเด็กน้อยก็มีเนาะแม่น มื้อนี้คนหลายแต่หัวแลงเนาะพี่น้องแม่นมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเด้คนหลายเนาะคนหลายแต่หัวแลงเลยพี่น้อง นั่นแหละตอนค่ำนี้ระดับ 7-8 โมงนี่ยันย่างสิบ่ได้เนาะเส้นนี้นะซอยนี่ยันย่างบ่ได้พี่น้อง รถก็ ไปบ่ได้พี่น้องซอยนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นจะปิดพี่น้อง ปิดเส้นนี้นะพี่น้องไคหน่อยหนึ่งเนาะไคแต่ว่าเรามาถ่ายช่วงนี้ก็คนก็ ธรรมดาเนาะบ่หลายปานใดเนาะอันน่าจะอยู่แบบว่า 7-8 โมงนี่ปื๊ดคนก็สิย่างบ่ได้แล้วพี่น้องเส้นนี้เนาะย่างบ่ได้แม่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้อง ส่วนใดเป็นเสียงเพลงก็สิได้ย่างไวๆหน่อยหนึ่งเนาะส่วนใดบ่แม่นเสียงเพลงก็ย่างช้าๆเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ แม่น ส่วนหลายจะแม่นคนกลับหลายกว่าคนมาพี่น้องแม่นคนมาเที่ยวนี่ก็น่าจะมีส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่า คนกลับนี่หลายพี่น้องหลายเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนั้นกลับเนาะย่างกลับเบิ่งพี่น้อง อ๋อพี่น้อง หลายพี่น้องเบิ่ง โอ้พี่น้องเออย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศเนาะช่วงแลงๆพี่น้องช่วงแลงๆ5 โมงเนาะ5 โมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ บรรยากาศ ว่าบุญพี่น้องบุญ ออกพรรษาปวารณาอันนี้เป็นช่วงที่ว่าวุ่นวายที่สุดเนาะช่วงนี้เนาะจะแม่นคนออกคนเข้าหยังต่างๆเนาะตัวนี้เนาะ โซนวุ่นวายพี่น้องนี่ อ๋อโคตรบุญเลยพี่น้องฟังนี่พี่น้อง อ๋อ ขนาดช่วงสิแลงๆนะพี่น้องนี่ อ๋อพี่น้อง วุ่นวายที่สุดเนาะเนาะแม่นช่วง อ๋อเสียงเพลงพี่น้องเด้ออย่าเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ย่อๆพี่น้อง
ไป
ยานไม่ว่าติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ยานติดลิขสิทธิ์ย่างไวเด้อพี่น้องเนาะแม่นยานติดลิขสิทธิ์เนาะ อ๋อพี่น้องยานติดลิขสิทธิ์เนาะ
อย่างสมัยเกมหน้านี้ของแจกของแถมจากทางเอดีแบงก์ของเรา
มายัง มายัง
มายังรอ
ແລ້ວເວລາທີ່ວ່າຫຼายคนกำลังรอท่าเพิ่นว่าอยากได้เครื่องแจกกับ LDB Bank ต้องเฮ็ดแนวใดมาเด้อหยิบมาเลย
ไปไส ไปไส มาทุน
มาผู้ใดอยากได้เครื่องแจกมาเลยมาเสนอโตก่อน
ไปมาจะเข้าไปมา จะเข้าไปหุ่นมา
แม่แล้วเนาะ
มาคือกันเดี๋ยวหุ่นมา เอาอยู่ มา เบิ่งบรรยากาศกันเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้องเด้อว่าเป็นจังไดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกันเป็นจังไดพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะคนหลายหรือคนน้อยพี่น้อง โซนเป็นโซนที่ว่า วุ่นวายที่สุดนะพี่น้องโซนนี้พี่น้องแม่นวุ่นวายที่สุดเนาะ วุ่นวายที่สุดนะพี่น้องโซนนี้พี่น้องเนาะ
อันนี้เด้อหนึ่งแถมหนึ่งราคา40,000คือหนึ่งแถมหนึ่ง
หนักหน่วงพี่น้องหนักหน่วงเนาะโซนนี้เนาะ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเนาะขนมเลมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคา40,000เบิดมื้อนี้มื้อเดียวเลยเนาะ
เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเด้อ
สี่ตุกสองห้ามันกีบกันแล้ว จับไปเลยจับไปเลย มามาเลยมันสิเบิร์ดเลยเอ้ยเข้ามาเลยเอ้ย สี่ตุกสองห้ามันกีบเลย ซับกระป๋องได้เด้อซับกระป๋องได้เด้อ
หลายแฮงพี่น้องคนเนาะโอ้คนหลายพี่น้อง
บ้า สี่กระป๋องสองห้ามันกีบไอ้จับมาผู้สาวเมืองมาเลย
อ๋อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะบรรยากาศไป พี่น้องเด้อ คนโคตรตึงเนาะเสียงก็ตึงตึงแฮแล้วก็ตึงว่าเนาะ มาโซนนี้นี่ บุญบ่วุ่นวายสุดเนาะโซนนั้นเนาะ โอ้แต่บุญบ่วุ่นวายกันเลยเนาะ
สี่แยก ดงนอกเนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ปกติมันมีเบื้องขวามีสปอร์ตเนาะเพราะเพิ่นเคยไปอยู่เบื้องซ้ายเนาะปัจจุบันนี้มันได้มาซื้อเลขกับเฮาเนาะมันจะเป็นผู้โชคดีเพิ่นเป็นเศรษฐีแล้วแต่ว่าเพิ่นเนื้อเป็นคนโชคดีถ้ามัน400
อยู่ในเทลพี่น้องเนาะ
ล้านเนาะว่าสิมอบให้เฮาว่าซั่น เอาเราวันนี้ฝันที่เป็นจริงของทางจะเป็นเอาเซบอลอีกต่อไปเนาะร้องเข้ามาเปิดใจ ซื้อแรกกับเขาวันนี้เอาจอบเก็บความเย็นต่ออีกแล้ว
อ๋อพี่น้อง บรรยากาศ
เจ้าผู้ที่ยังไปยังมาเนาะสามารถเอาซื้อเลขกับพวกเขาได้เลยเนาะเพียงแต่50,000กีบขึ้นไปเนาะเราสามารถจับสลากลุ้นของรางวัลได้เลย
3 ตุก 25,000 กีบจกสลากเอาของรางวัลเลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง
สามตุก25ได้จกเอาของรางวัลพอ
เบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง
เอาสามตุกได้เลือกเลยสามตุกเอาแบบตุกแบบปอง
อ๋อพี่น้อง
เล่นหนึ่งอาแถมไปเลยอีกหนึ่งกระป๋องขออนุญาตทอนเงิน 75,000ได้ไหม
บุญวอกวุ่นวาย
ໄດ້ເນາະ ສຳລັບກິດຈະກຳດີໆຈາກທາງລາວໂທລະຄົມຂອງເຮົາເນາະ ກິດຈະກຳພິເສດພິເສດທີ່ວ່າທຸກໆທ່ານນັ້ນສາມາດເລືອກເບິ່ງໄດ້. ຖ້າວ່າທ່ານໃດທ່ານໃດສົນໃຈກໍສາມາດຕິດຕາມ ແລະກໍໂອ້ລົມກັນໄດ້ເຕີມເນາະ.
ເຮົາຈະເບິ່ງແມ່ເມັດຂອງພວກເຮົາທີ່
ເຮົາພ້ອມແລ້ວຫຼືຍັງເນາະ ທີ່ວ່າຈະໄດ້ລຸ້ນຮັບລາງວັນຈາກທາງລາວໂທລະຄົມຂອງພວກເຮົາເນາະ? ມາແວ່ກັນໄດ້ກ່ອນເດີ ສຳລັບກິດຈະກຳດີໆຈາກລາວໂທລະຄົມເຮົາເນາະ. ລາວໂທລະຄົມ ໂທລະຄົມຂອງຄົນລາວເພື່ອສັງຄົມລາວໃນຕອນນີ້
50,000 ກີບ ແລ້ວນ້ຳຢາເຈວອາບນ້ຳຂອງນ້ອງໝານ້ອງແມວ 55,000 ກີບ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ໂປຣໂມຊັນຈຸກໆໄປເລີຍ ໃຫ້ສະເພາະຜູ້ຊົມທາງ
ບອກເລີຍວ່າໂປຣໂມຊັນໃນມື້ນີ້
ເອົາ ສະບາຍດີ 40,000 ຕອນນີ້ເຫຼືອ 20,000 ຢ້ຳວ່າຈາກ 40,000 ຕອນນີ້ເຫຼືອ 20,000 ຄຸ້ມອີ່ຫຼີລູກຄ້າ. ໃຜຈະເອົາຍ່າງມາຫາທີມງານເຮົາໄດ້ເລີຍ ໃສ່ຖົງໄວ້ໃຫ້ກຽມພ້ອມແລ້ວ 20,000 ກີບ ລູກຄ້າຊື້ໄປໂລດ ມັນຄຸ້ມ ແຊບ ແລ້ວກໍຄຸ້ມໃນລາຄານີ້ ຈາກ 40,000 ເຫຼືອ
20,000 ປາກະປ໋ອງຂາຍເລເດີ 14,000
ຈາກ 40,000 ເຫຼືອ 20,000 ກີບລູກຄ້າ. ເອົາມາລະ 20,000 ກີບ
ປາກະປ໋ອງ. ຕອນນີ້ກໍມີຜູ້ໂຊກດີຂອງເຮົາ 10,000 ກີບ 10,000 ກີບ ໄປແລ້ວ 10,000 ກີບ 10,000 ກີບ ເອົາໄວ້ໃສ່ ເອົາໄວ້ປຸງແຕ່ງອາຫານ ໃສ່ຂວດໃສ່ພັດໃສ່ແກງເລີຍ 10,000 ສອງຖົງ 10,000 ສອງຖົງ 10,000 ກີບ ສອງຖົງ 10,000 ກີບ ເອົາໄວ້ໃສ່ຂວດໃສ່ພັດໃສ່ແກງ.
ອັນນີ້ສອງແພັກ 28
ຖົງ 10,000
ຂາດອີກ
ໄວ້ໃສ່ແກງນົວເລີຍ ເອົາໄວ້ໃສ່ແກງນົວ.
ອາກາດມັນຮ້ອນ ກິນກາເຟຟຣີ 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 ລູກຄ້າ ກາເຟເຢັນກິນຟຣີ ກາເຟເຢັນກິນຟຣີເດີລູກຄ້າ ຄາປູຊິໂນ່ເດີລູກຄ້າ ອາກາດມັນຮ້ອນ ກິນຟຣີໄດ້ເລີຍລູກຄ້າ ກິນຟຣີ
ມາເລີຍລູກຄ້າ ມາເລີຍລູກຄ້າ ເຈ້ອຸ້ມນ້ຳເຕ້ 15,000 ກີບເນາະ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນ 15,000 ກີບເທົ່ານັ້ນເນາະ. ມາແວ່ຊິມເບິ່ງກ່ອນໄດ້ເດີ ຊິມຟຣີເດີເຈົ້າ ຊິມຟຣີເນາະ ຊິມກ່ອນຊື້ເດີເຈົ້າ.
25,000 ກີບເດີ ສະບູອ່ອນເນາະ
ກິນຟຣີເລີຍ ຈັບຟຣີ ກິນຟຣີ ຈັບຟຣີ ກິນຟຣີ ຄາປູຊິໂນ່ເຢັນກິນຟຣີເລີຍ ຄາປູຊິໂນ່ເຢັນກິນຟຣີ ຄາປູຊິໂນ່ເຢັນກິນຟຣີເລີຍ ຈັບກິນຟຣີເລີຍ ຈັບກິນຟຣີ ຈັບກິນຟຣີເລີຍ ຄາປູຊິໂນ່ເຢັນກິນຟຣີເລີຍຈ້າ.
11,000 ກີບເທົ່ານັ້ນ. ຢາທຸກແກ້ວໂຄໂດໂມະເດັກນ້ອຍເນາະ ກ່ອງ 11,000 ກີບເທົ່ານັ້ນເດີ. ຫຼືວ່າຢາກຈະໄດ້ໄມ້ຖົງແກ້ວໂຄໂດໂມະເນາະ ຂອງເດັກນ້ອຍຈະເປັນສີຟ້າເດີ ຈັບເລີຍເນາະ ຕັ້ງແຕ່ລຸ້ນ
ຈັບເລີຍ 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 ຈັບເລີຍ
ເທົ່ານັ້ນເດີ.
ຄວາມວຸ່ນວາຍສຸດແລ້ວ ເນາະ.
เราผมมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยมาพร้อมกับของแถมเนาะซื้อครบ 200,000 กีบเนาะแถมไปเลยถุงผ้าอนามัยจากทางร้านของเราเด้อผู้ใดที่ว่าซื้อครบแล้วเราจะไม่ได้ของแถมไปให้ดูหาก
อ่ะกินฟรีด้วยลูกค้าเด้อ อ๋อ จากเปิดทางนี้ก่อน
อาไกลๆมากับมาแวะที่ร้านเต้นเขามือก่อนได้เนาะชิมฟรีก็ได้เนาะเจ้าบ่ซื้อบ่เป็นหยังเด้อ
เอาของแจกแถมจากทางธนาคารของเราได้ จ้าหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ด้านยาล้างมือเนาะมีสบู่และก็อย่าลืมเจลล้างมือที่ลูกค้าของพวกเราเติมไว้นั่นเองเนาะจะเห็นว่าเรื่องความสะอาดปลอดภัยในการสำหรับ
มาแวะชิมเบิ่งก่อนได้ทางห้องว่าแซ่บถูกใจแน่นอนเนาะ
อ่ะ ทีมงานนี่เป็นเบียร์สิเลิกแล้วสิเลิกให้แล้วไปดีเอ้ย บ่ซื้อกับเปียซื้อได้บ่ ซื้อโอ้ยซื้อมาเพื่อไหนอ้ายก็อีกเนาะ โดย แม่กับเปียแม่ อ่ะมาเลยจ้า
เบิ่งพี่น้อง
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
ดู
กาแฟบอ
อ๋อ
เลเดอร์เลเดอร์เสื้อยืดทุกตัว35,000 กีบ35,000 กีบ เลเดอร์เลเดอร์เสื้อยืดทุกตัว35,000 กีบ35,000 กีบ
นี่คือบรรยากาศเข้ามาอีกด้านในเนาะพี่น้องเนาะ ด้านในก็จะประมาณนี้พี่น้องโอ้หลายพี่น้องคนหลายพี่น้องเด้อคนหลายแท้แล้วก็หลายว่าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ หลายแฮงพี่น้องคนพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโซนเข้ามาในก็โซนขายเครื่องขายของพี่น้องเนาะแม่นโซนขายเครื่องขายของต่างๆพี่น้องเด้อหลายเนาะคนเนาะจะเป็น โอ้พี่น้อง จักสิย่างออกใส่ จักสิไปเลาะไสพี่น้องเนาะหลายเนาะหลายหลายแฮงคนเนาะ ย่างออกนี่ก็บ่ได้พี่น้องต้อง บ่สิย่างมาใส่พี่น้องเนาะ ย่างเข้าไป เดี๋ยวเขาย่างเข้าไป ด้านในเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเข้าไป อ๋อพี่น้อง แม่นต้องย่างลัดออกทางนี้เนาะออกทางนี้ถือว่าแบบ บ่ได้แล้วเนาะออกเส้นนี้แบบคนแบบ คนหลายอีหลีพี่น้องต้องได้ย่างลีพี่น้องย่างลีย่างลัดออกเส้นนี้เนาะเส้นนี้แม่น เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเด้อ อะไรพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่อง คิด ปากลายเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ พอดีเฮาก็ได้ถึงเวลาสิได้กลับพี่น้อง กลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิย่างไปต่อนี่บ่ได้แล้วพี่น้อง ป๊า คนหลายโพดพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ บ่เป็นการรักษาเสียเวลาพี่น้องเด้อ กลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บายพี่น้อง บายไปก่อนพี่น้อง